ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ โดยถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไปดูเลยครับ วันนี้เรามาดูกันครับว่า 5 สัตว์ร้ายสายพันธุ์งูที่ผมมานำเสนอจะมีตัวอะไรกันบ้าง อาจจะมีบางตัวที่ข้อมูลน้อยบ้าง หรือถ้ามีตัวไหนที่ไม่ได้มานำเสนอก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไปดูเลยครับ ตัวที่ 1 Black Soil Snake ระดับความยาก 15 เป็นงูตัวใหญ่ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ Island Horse บริเวณด้านข้างลำตัวของมันมีหนามแหลม 14 อัน ปลายหางมีรูปร่างแยกคล้ายกับรูปร่างของใบไม้ ปากของมันเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม ตัวที่ 2 Jaba Snake ระดับความยากไม่ทราบ แต่ระดับความยากของมันอาจจะอยู่บริเวณ 27 หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ เป็นสัตว์ร้ายที่อาศัยอยู่ในไบโอโทปที่ 1 เป็นงูขนาดใหญ่และปากของมันแยกออกเป็น 4 แฉก มีดวงตาสีดำเล็กๆ 2 ตา ด้านหลังขากรรไกรล่าง แต่ด้วยระดับความยากประมาณ 27 ของมัน นักล่าอาหารระดับธรรมดาคงโดนมันจัดการได้ง่ายๆ ตัวที่ 3 Devil Serpent ระดับความยากแตกต่างไปแต่ละตัว เริ่มที่ 21 แต่สายพันธุ์ดั้งเดิมระดับความยากสูงถึง 5,100 ซึ่งสายพันธุ์ดั้งเดิมนั้นยาวถึง 1,200 เมตร และหนัก 500,000 ตัน ว่ากันว่า Devil Serpent ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดอาจจะเทียบเท่ากับ 8 ราชันเลยก็ว่าได้ มันมีขนาดตัวที่ใหญ่และดวงตา 3 ดวง มันสามารถพ่นกรดและพิษออกมาได้ ในช่วงหลังของการ์ตูน ตอนอยู่บนหลังของราชันกวาง มันก็เข้ามาโจมตีอาคาเชียเช่นกัน สายพันธุ์ที่โลกมนุษย์ค่อนข้างที่จะอ่อนแอกว่าพวกที่อยู่ในโลกปูเม่มาก เช่นตอนที่พวกโทริโกะไปเอาวานปักเป้าเอง พวกโทริโกะก็ได้เจอกับ Devil Serpent ที่โลกมนุษย์เช่นกันนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ 1 ใน 8 ราชันผู้ปกครอง area ที่ 4 Mother Snake ระดับความยาก 6,310 ยาว 220,000 กิโลเมตร หนัก 1.5 พันล้านล้านตัน Mother Snake เป็นงูที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกอย่างไม่ต้องสงสัย เป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวยาวที่สุดบนพื้นพิภพ มีพลังในการล่าถึงขนาดมีคำกล่าวว่า คนที่สบตากับราชาอสรพิษจะต้องตาย ขอบเขตของมันไม่ใช่แค่บนพื้นโลกเท่านั้น แต่มันสามารถไปถึงมิติอวกาศด้วยการยืดลำตัวยาวๆออกไป ว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตที่มันกินเข้าไปรู้สึกสบายจนไม่รู้เลยว่าตัวเองใกล้ตาย ตัวที่ 5 นะครับ สเปซไทปัน ระดับความยาก 530,000 ความยาว 80 ล้านกิโลเมตร ตัวนี้จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ งูยักษ์ที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศ ชอบกลืนดาวกูเม่แสนอร่อยเข้าไปทั้งดวง มันไม่มีความดุร้ายและไม่ค่อยอยากอาหาร พอกินดาวเคราะห์ไปดวงหนึ่งแล้ว จะอยู่ได้นับพันปีโดยไม่ต้องกินอะไรอีกเลย เนื้อของมันมีรสชาติอร่อย แต่ระดับความยากของมันก็สูงถึง 530,000 และนี่ก็คือ 5 สัตว์ร้ายสายพันธุ์งูที่ผมมานำเสนอในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากนำเสนอมากๆ แต่ผมไม่ได้ใส่มา นั่นก็คือ งูที่อยู่กับชิเงมัตสึนะครับ เหตุผลที่ผมไม่ได้ใส่มาเพราะว่าข้อมูลของมันค่อนข้างที่จะน้อย ขนาดชื่อของตัวสัตว์ร้ายเองยังไม่มีเลยนะครับ ผมเลยเลือกที่จะไม่ใส่มา โดยถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำสัตว์ร้ายสายพันธุ์ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โดยถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยนะครับ วันนี้ผม Forgot P ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ